โลนี่แหละทุกคนอาลูกบ่แพ้ บ่แพ้มันอ๋อ นี่เห็นบ่ตะกล้อง <laughs> บ่แพ้มันเนาะนี่แห้งสุด นี่ทุกคนมันเสียหัดขาแบบนี้ทุกคนเห็นบ่ <laughs> สุด ใหญ่สุดๆเลยปู เรืองๆไว้ ตะกล้องเห็นบ่ลาปูเด้อนี่ ได้ประมาณโลนึงละ เห็นบ่ตะกล้อง <laughs> ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนดีกำลังติดตามมักส้มน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะกลับมาอีกแล้วทุกคนเนาะกลับมาป่านี่แหละทุกคนคือพอดีเฮามื้อนี้มานอนไห้ทุกคนเนาะมานอนไห้มาเฝ้าหมูป่าแบบหมูป่ามากินนะก็เลยว่ามาเฝ้าดังไฟป่าเนาะ ก็เลยว่าพาตากล้องน้อยนี้มาเดินป่าอยู่ก้องเนาะ ก้องไห้ของเฮานี่แหละเนาะมันจะมีน้ำห้วยหนึ่งเฮาสิมาจับปูจับปลาจับกบจับเขียดมีหยังกันเนาะมีหลายเพราะว่า พื้นที่นี้เราบ่ค่อยเข้ามาปานใดแล้วก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาหากินปานใดเนาะมันค่อนข้างไกลจากบ้านนะก็เลยว่ามื้อนี้สิพาตากล้องน้อยมาจับปูจับปลากันทุกคนโอเคเราสิได้เท่าใดเราก็ค่อยให้ทุกคนติดตามยาวๆไปโอ้สุดยอดเนาะนอนป่า <laughs> ไป กบ นี่กบเหรอ กบภูเขาหรือว่ากบมืนเนาะคือ ลักษณะของมันจะต่างจากกบที่เราเลี้ยงก็คือมันนี่หัวของมันค่อนข้างจะใหญ่กว่าเนาะนี่คือกบมืนถ้าเอิ้นตามภาษาเราแต่ว่าเราเอิ้นว่ากบภูเขาตามพื้นที่ที่มันอยู่ โอเคแล้วก็มีปูตัวนึงเข้าไปในนี่ กล้องเบิ่งเด้อพี่เด้อ เดี๋ยวจกเบิ่ง มันแล่นเข้าไปก่อน <laughs> บ่ทันจับมัน โอ้ เบิ่งว่ามันสิออกมาทางใด สงสัยมันออกแล้ว มันหนีแล้ว มันหนีเข้าไปก้อนตัวใหญ่นะ โอเคไปเรื่อยๆทุกคน นี่กล้องมาพี่ให้ ค่อยมักกินปูมักกินกบแบบธรรมชาติแบบนี้นะมันแซ่บทุกคนก็เลยว่าต้องได้มาตลอด <coughs> หลายคนอาจจะเบื่อเนาะ หลายคนอาจจะเบื่อคลิปแบบนี้นะนี่ พี่ตัวนึงอีก สองตัวโอ๊ยโอ๊ย เห็นบ่ ซ้ำสิกินนะอู้ เพราะว่าเวลามัน ปูออกลูกเนาะ ครั้งหนึ่งบ่ต่ำกว่า200ตัว ต่อตัวเด้อทุกคนเด้อ ต่อแม่ปูแม่ตัวหนึ่งเนาะก็เลยว่าค่อนข้างหลายอ้าย เจ็บเจ็บเจ็บมันหนีบ นี่กบจะใส่นี่กบป่าเขาจะใส่นี่ปูจะใส่นี่ทุกคน วิธีการใส่ต้องเฮ็ดอะไรวะแป๊บนึง ใส่พีปากกัน ต้องแกะตัวนี้ เห็นว่าตะกล้อง บ่ถึกตี <coughs> แกะยากเลยนี่ปูจะใส่นี่ทุกคน เพราะว่าเราจะมาเก็บจะมาหาไว้กินช่วงที่เราเฮ็ดเวียก เนาะสิเก็บข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลัง เฮ็ดเวียกอยู่เนาะเฮ็ดเฮือน <laughs> นี่คืออาหารบ่จำเป็นต้องไปซื้อตลาดนี่ อันนี้คือปูอันนี้คือพวกปลาพวกกบมันอย่างในนี่ ตะกล้อง เห็นบ่ เราจะหาไปเรื่อยๆหวังว่ามื้อนี้หมดได้บ่ต่ำกว่า5โลรวมทั้งปูทั้งปลาเนาะ กะว่าเนาะเขากะไว้ล่วงหน้า เห็นว่าทุกคนปูบ่ทูยักษ์ใหญ่สุด ใหญ่สุดๆเลยปู เรืองๆไว้ กล้องเห็นบ่ โอ้ <laughs> ใหญ่แฮงใหญ่แฮง ตัวนี้มันมีมันหลายเด้อบ่คือพวกปูนาปูมันหยังเนาะบ่คือพวกปูทะเลมันหยังตัวนี้แซ่บ จะมีรสชาติแบบโอ้ย มีรสชาติเค็มๆเกลือในตัวของมันอยู่แล้วนะ โอ้ <laughs> ใหญ่แฮงใหญ่แฮงพี่น้อง นี่ โอ้ได้หลายตัวเด้อทุกคนเด้อครับบริไทย นี่ โอ้ สามสิกินพี่น้องเอ้ย ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งไปคงไหม เบิ่งจากอันภายนอกโอ้ย <laughs> เบิ่งจากภายนอกของมันแล้วก็ดำๆแบบนี้น่าจะมีอายุยืนพอสมควร นี่ โอ้ ปูหิน ปูภูเขา เนี่ยก็จุ นี่ โอ้เต็ม อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะออกลูกตัวหนึ่งมันแม่หนึ่งเนี่ยออกเป็น100 200ตัวก็เลยว่าหลาย ตราบใดที่เราบ่ใส่ไฟฟ้าบ่ใส่สารเคมีเนาะมันก็ บ่เป็นหยัง มีแต่ชาวบ้านหากินแบบนี้บ่มีวันหมดทุกคนนะ
ค่ะค่ะ
เด้อ
go go go
เด้อ อะไรโอ้นี่ปู เยอะแยะอะไรพี่น้อง ลาบปูเด้อนี่ ได้ประมาณโลนึงละ เห็นบ่ต้องกล้อง <laughs> ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น กลายเป็นว่า กลายเป็นเว็บชีวิตประจำวันของข้อยไปแล้วนะวิธีการหากินโดยเฉพาะเป็นเข้าทางน้ำเนาะหาปูหาปลาแบบนี้กับตากล้องน้อยเนาะมักสุดๆเพราะว่าตากล้องน้อยก็มักกินลาบปู โอ้ ต้นไม้ใหญ่ น่าจะมีพวกตัวบางมันยังอยู่ <laughs> บ่เห็นตาของมัน โอ้ งูเหลือมทุกคนเห็นบ่งูเหลือมโอ้โธ่ โคตรเกิน <laughs> ตกใจหมด งูเหลือมงูเหลือมเห็นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเอาไม้โน้ตเท่าเลยแล้วสุดเป็นไง เห็นบ่ตะกล้องเห็นบ่ยวงใส่ใช่ไหม มันคืองูเหลือมเด้อเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่โอ้โหโคตรเกิน เห็นบ่ งูเหลือมงูเหลือมยักษ์ <laughs> ใหญ่ใหญ่พิลึกพิโล ตะกล้องเห็นบ่ ถ่ายดีๆไหมถ่ายดีๆไหม มันคืองูเหลือมเด้อทุกคนเด้อนี่เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่ทุกคนโอ้ งูเหลือมยักษ์งูเหลือมยักษ์ เห็นบ่ เห็นได้เห็นตะกล้องเห็นบ่
เออ
โอ้ <laughs> โคตรเกินโอ้ ตะกล้อง ใหญ่เกินเห็นมาเบิ่งหัวพี่มาเบิ่งหัวพี่ นี่ ตะกล้องเห็นบ่
อืม
มันคือหัวมัน อย่าไปทำลายมันนะทุกคนนะเพราะว่าพวกนี้นี่ มันก่อกำจัดพวกหนูพวกไม่ยังได้ทุกคนบ่ต้องไว้ให้กิน ข้าวไฮไม่ยังหะนะ นี่คือ งูเหลือมยักษ์ตะกล้องให้ดีๆ
มันทำ
เห็นบ่ตะกล้องนี่ <laughs> งูเหลือมงูเหลือม มันอยู่น้ำนะทุกคน <laughs> โหดเกินเนี่ยยาวประมาณ 4 เมตรได้อยู่เนาะนี่เห็นบ่นี่กำลังสิไปละ เห็นบ่ นี่เห็นหัวมันบ่ แล้วกล้องให้ดีๆมันคืองูเหลือมยักษ์เด้อ เห็นบ่ โอ้นี่ถ่ายไปอินเสิร์ตไป นี่ถ่ายได้พี่ไปเอาบ่เอาบ่ นี่จะไป ยาวประมาณ 5 เมตร 4 เมตร 5 เมตรนี่แหละทุกคนบ่แน่ใจกันเลยยาว ยาวพอสมควร ก็จิตแพทย์เอาหลีแล้วโดมาเลย
เอาเหลียว
แล้วไอ้นี่โดเยอะ สีดูกันอะ กำลังอธิบายให้ตากล้องว่างูเหลือมมันบ่มีพิษแต่ว่ามัน เขี้ยวของมันยาวเวลามันกัดแล้วมันจะคูดเอาจะดึงเอาเนาะมันจะให้มัน เนื้อของเขาจีกขาดอะนะ ตากล้องเห็นบ่ ใหญ่เนาะใหญ่พอสมควร ซูมออกไปโอเคโอเคเขาซิบ่รบกวนมันเนาะ ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้แหละ มันใหญ่แฮงทุกคนเนาะบ่ต้องไปใกล้ตะกอน <laughs> ซูมเอา มันใหญ่แฮงทุกคนโอ้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวทุกคน โอ้เฮาสิลอง จับไป FC ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะต้องระมัดระวังเลยหนึ่งตัวนี้เนาะ นี่เบิ่งไหม ฮัลโหล <laughs> ใหญ่พอสมควรเนาะ มันคืองูเหลือมเด้อทุกคนเด้องูเหลือม อ้าวโธ่ แน่นพอสมควร มันหนักมันกำลังปิ่นทุกคน เอ้งูเหลือมยักษ์งูเหลือมยักษ์ ประมาณ10 ปลายโลนี่แหละทุกคนฮัลโหลบ่แพ้ บ่แพ้มันอ๋อ นี่เห็นบ่ตะกล้อง <laughs> บ่แพ้มันเนาะนี่แห้งสุด ฮัลโหล โอ้ นี่นี่เบิ่งไหม <laughs> บ่ไหวบ่ไหวมันหนักโพด นี่ทุกคนมันสิหัดขาแบบนี้แหละทุกคนเห็นบ่ <laughs> มันสิหัดขาแบบนี้แหละ มันเนี่ยที่เราบอกไปมันบ่มีพิษแต่ว่าเขี้ยวของมันค่อนข้างยาวเวลามันถึกมันกัดนะมันจะดึงอะนะแล้วว่าต้องระมัดระวังนิดนึง นี่ เฮาบ่ควรไปทำลายมันเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วพวกนี้มันค่อนข้างเชื่องน้องแล้วก็ จุดที่เฮามาก็ค่อนข้างไกลจะปลามันก็บ่มากินเป็ดกินไก่ไม่อย่างดอกทุกคนปล่อยมันอยู่แบบนี้แหละทุกคนโอเค มันเมื่อกี้หัดขาเนี่ยโธ่เกือบออกบ่รอด ปล่อยมันนะทุกคนบ่กวนมัน เขาบ่ต้องกวนมันตะกล้องเอาไป อย่ามัน โอเคโอเคโอเคทุกคนเอาปล่อยมันนะเอาเพียงแต่ว่าบ่แม่นทำลายมันเอา รบกวนมันนิดนึงเพียงแต่ว่าเขาสิจับให้ FC ได้เบิ่งกันว่ามันความใหญ่ของมันประมาณเท่าใดอะนะประมาณ ตามคาดคะเนแล้วประมาณ10ปลายโลประมาณ11 12โลมีอยู่แล้วก็ หนักเนาะแล้วก็ยาวประมาณ4กว่าเมตรนี่แหละทุกคนเมื่อกี้เขาแท็กเบิ่งแล้วโอเค เอามาไต่ปูไต่ปลามื้อนี้นะ โอเคทุกคนตอนนี้ครับก็ ออกมาเส้นทางแล้วเนาะเขาได้ปูนี่ประมาณ2 โลเห็นบ่ในตะกล้องมาเบิ้งพี่ อู้ซ้ำที่กินพี่น้องเลย ไปเซ่เบิ้ง นี่โอ้ <laughs> พี่ลึกพี่โล นี่ แต่ว่าสำหรับกบบ่ได้นะทุกคนเนาะ กบกับป่าบ่ค่อยได้หลายได้ตัวนี้ซ้ำนี้ นี่ แต่ว่าเขาได้ปูหลายกว่าเนาะปูได้ประมาณ2 โลเนี่ยนี่คือการหากินเนาะคือ ส่วนหลายก็อย่างที่เราบอกไปในหลายคลิปเนาะเราอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้เราก็จะพึ่งพาธรรมชาติแบบนี้แหละ ตราบใดที่คนเราเนาะบ่ไปทำลายมันจนเกินไปหรือว่าบ่เบียดเบียนธรรมชาติจนเกินไปเนาะ คนเราก็สามารถอยู่ห่วงธรรมชาติแบบนี้ได้ทุกคนอย่างเช่นปูปลาแบบนี้ถ้า เราบ่ใส่สารเคมีเราบ่ใส่พวกไฟฟ้ามันยังมาซอดนี่มันบ่มีวันหมดเนาะปูตัวนึงออกเทื่อนึงเนาะออกลูกเทื่อนึงเนาะ ไข่ของมันอ่ะนะไข่ของมันอยู่บอนนี่เนาะเสีย เวลามีลูกเนาะมันจะอยู่ ในนี่แหละอยู่ในนี่เนาะทุกคนเนาะอยู่ในของตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้หุ้มไว้เนาะตัวนี้มันตัวผู้เนาะ แล้วก็มันจะมี ตัวแม่ตัวนึงมันสามารถออกลูกได้ประมาณ200ตัวเนาะต่อครั้งนะทุกคนเด้อเพราะฉะนั้นคนเฮากินนี่มันบ่มีวันหมดเนาะ คือคนเฮานี่บ่สามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าสิบ่แบบหากินแบบนี้นะหากินได้เนาะแต่ว่าอย่างที่เฮาบอกไปบ่ต้องใส่สารเคมีบ่ต้องใส่สิ่งที่ว่าเฮ็ดให้มันดับสูญนะแต่เฮาหากินแบบนี้มันบ่มีวันหมดเนาะแล้วก็มันก็จะยืนยง อยู่คู่กับเฮาไปเนาะเฮาจึงมีอาหารกินหั่นนะ มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะได้ซ้ำนี้เฮาก็เห็นงูเหลือมเนาะ <laughs> ตัวใหญ่ ใหญ่ซ้ำนี้ ประมาณ4 เมตรปลายเนาะก็เห็นแล้วก็เป็นความโชคดีเนาะนานๆที่เราจะได้เห็นเนาะเพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรเนาะอย่างที่เราบอกไปเนาะคือพวกงูเหลือมพวกงูมันยังค่อยบ่ค่อยไปอันนั้นเนาะบ่ค่อยแบบไปทำลายมันนะ มันก็แบบดีต่อระบบนิเวศเนาะแล้วก็บ่ มันค่อนข้างเสื่องพวกงูเหลือมพวกงูแม่นหยังนะบ่เฮ็ดแม่นหยังให้คนเฮาอยู่แล้วนะทุกคนบ่ต้องไปอันนั้นแต่ว่า ชีวิตจริงค่อยเคยกินเนาะเพราะว่าตามตลาดของพม่าปีกายนี่ค่อยก็เคยไปซื้อกินอยู่มันก็แซ่บอยู่เนาะแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าคือแบบนี้เฮา เสียค่อยไปหากินไว้ค่อยบ่ไปแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอเคโอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปบ้านๆเนาะ ທີ່ຖ່າຍທອດວິຖີຊີວິດການຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ພູຢູ່ປ່າແບບນີ້ໃຫ້ FC ທີ່ຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ໄດ້ໃຫ້ໄດ້ຊົມນຳກັນ ໂดຍສະເພາະແມ່ນອ້າຍໃຫຍ່ເຮົາເນາະ ຫວັງວ່າໄດ້ເບິ່ງຢູ່ເນາະ ໄອ້ວົງ ໄອ້ວົງເນາະ <laughs> ເອລິກວົງເນາະ <laughs> ວົງສິນ ໄອ້ວົງ ໄອ້ໃຫຍ່ເຮົາເນາະ ເບິ່ງຢູ່ເນາະ ຈາກອາເມລິກາເນາະ. ໂອເຄ ຝາກຄລິບນີ້ໄປໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄ ຖ້າໃຜມັກຄລິບບ້ານໆແບບນີ້ກໍຢ່າລືມເນາະ ກົດໄລກົດຕິດຕາມຊ່ອງ AKHA NOI ເນາະ ເພື່ອບໍ່ໄດ້ພາດວິດີໂອໃໝ່ໆຈາກຊ່ອງ AKHA NOI. ໂອເຄ ແລ້ວເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.